สวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอน ผีขอบ้านคืน เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 14-15 ปีก่อน ตอนที่ผมและครอบครัวต้องย้ายตามพ่อไปอยู่ที่ต่างจังหวัด เนื่องจากพ่อรับราชการในกรมสรรพากรจึงมีการย้ายค่อนข้างบ่อย และคราวนี้ก็ได้ย้ายไปที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน และได้บ้านพักหลังหนึ่ง เป็นบ้านเดี่ยว หลังใหญ่ ทรงโบราณ สภาพของบ้านหลังนี้เนื้อที่เกือบ100 ตารางวา เป็นบ้านไม้สองชั้น ใต้ถุนโล่ง แบบบ้านทรงไทยทั่วไป รอบบ้านถูกปล่อยให้หญ้าสูงเกือบท่วมหัว แสดงว่าไม่มีใครเข้ามาอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้ว อาจจะเป็นปีก็เป็นได้ ทำให้สภาพของบ้านดูน่ากลัวมาก ตอนที่ไปดูบ้านกันครั้งแรก แทบไม่อยากจะเข้าไปอยู่เลย รอบบ้านมีต้นไม้ใหญ่ ดูร่มครึ้ม ทั่วบริเวณ ทางหน่วยงานได้ให้คนมาช่วยถางหญ้า ตัดต้นไม้ รอบบริเวณบ้านให้ดูโล่งเตียน ก่อนที่พ่อกับครอบครัวจะย้ายเข้ามาอยู่ ส่วนภายในบ้านก็ได้ให้คนมาช่วยเก็บกวาด ปัดฝุ่นด้วยเช่นกัน จึงทำให้การมาดูบ้านครั้งที่สองน่าอยู่มากขึ้น และดูน่าเกรงขามสมกับตำแหน่งของพ่อด้วย วันที่ย้ายเข้าบ้านนั้น เราไปถึงบ้านในช่วงสายๆ ผมกับน้องอีกสองคน พ่อใช้ให้ช่วยกันเก็บกิ่งไม้ และขยะจากใบไม้ที่หลงเหลืออยู่ ส่วนพ่อและแม่เข้าไปช่วยเรียงข้าวของภายในบ้าน วันนั้นอากาศค่อนข้างร้อน ผมกับน้องช่วยกันเก็บนอกบ้านแล้วก็นั่งพักกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเย็น แม่ก็เรียกให้เข้ามาในบ้านเพื่อไปอาบน้ำก่อนจะกินข้าว หลังจากพวกเราอาบน้ำเสร็จ พวกเราก็มานั่งรอพ่อที่ไปอาบน้ำหลังเรา พอพ่อมานั่งที่โต๊ะกินข้าว พวกเราก็กินข้าวกันอย่างรวดเร็ว เพราะทั้งหิวและเหนื่อย กับข้าวที่แม่ทำไว้หมดไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเราก็ช่วยแม่เก็บจานไปไว้ในครัว ซึ่งแม่จะเป็นคนล้างเอง แล้วพวกเราทั้งสามคนก็พากันเดินดูทั่วบ้านอีกครั้งด้วยความภาคภูมิใจ ที่บ้านหลังนี้แบ่งเป็น3ห้อง มีอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องขนาดกลางๆ ภายในห้องโล่งๆ ดูกว้างขวางพอสมควร ตรงผนังระหว่างหน้าต่างมีภาพถ่ายของครอบครัวหนึ่ง ผมคิดว่าคงเป็น3คนพ่อแม่ลูก แต่งกายแบบข้าราชการสมัยก่อน ผู้ชายวัยประมาณ 35 ปี ใส่เสื้อคอตั้งสีขาว ส่วนผู้หญิงใส่เสื้อลูกไม้ระบายคอ อายุประมาณเกือบ 30 ปี ส่วนเด็กชายวัยประมาณ10 ขวบ ทุกคนหน้าตาขรึมไม่ยิ้มแย้ม สายตาทุกคู่ในภาพ เหมือนกำลังจ้องเราอยู่ ทำให้เราขนลุก รีบออกจากห้องนั้น แล้วพากันเดินดูห้องอื่นต่อไป ก่อนที่จะพากันทยอยไปอาบน้ำเข้านอน ซึ่งในคืนนั้นพวกเรา ต้องเข้าไปนอนในห้องพ่อกับแม่ เพราะห้องที่เราจะนอนนั้นยังไม่เรียบร้อย ด้วยความเหนื่อยจากการเดินทาง และความเพลียจากการทำความสะอาดบ้าน ทำให้พวกเราทุกคน รวมทั้งพ่อแม่ หลับไปในเวลารวดเร็ว ไฟในบ้านดับมืดสนิท ยกเว้นตรงบันไดบ้านเท่านั้น ที่เปิดไว้ พอให้มองเห็นหน้าบ้าน ไม่รู้ว่าพวกเราหลับไปนานเท่าไหร่ แต่ก็ต้องมาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น ทุกคนในห้อง ยังนอนฟังเสียงกันอยู่ แล้วเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นมาอีก ผมได้ยินเสียงพ่อถามแม่เบาๆว่า เมื่อตอนหัวค่ำปิดประตูหน้าบ้านหรือเปล่า แม่ก็บอกว่า ปิดเรียบร้อยแล้วด้วยมือของแม่เอง เสียงพ่อบ่นต่อว่า แล้วใครมาดึกดื่นขนาดนี้ แม่เปิดไฟที่โคมไฟตรงหัวนอน ทำให้มีแสงสว่างขึ้นมา แล้วพ่อก็มองหาผมกับน้อง เอ๊ะ ลูกก็อยู่กันครบนี่ พวกเราลุกขึ้นมานั่งรวมกันเป็นกระจุก มองหน้ากันไปมา พ่อส่งสัญญาณให้พวกเราเงียบ และเอ่ยถามว่า ใครน่ะ มีธุระอะไร ไม่มีเสียงตอบ แต่กลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ใครน่ะ พ่อถามซ้ำอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงตอบเหมือนเดิม แต่มีเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นกว่าเก่าอีก ทำให้พ่อควานไปใต้หมอน และหยิบปืนขึ้นมาถือไว้ในมือ ก่อนที่จะค่อยๆเดินไปที่ประตู ส่วนพวกเรา3 คน พากันไปตั้งหลักอยู่กันบนเตียงแม่ มือขวาของพ่อถือปืนไว้ในมือ เพื่อใช้ป้องกันตัว ส่วนมือซ้ายค่อยๆบิดลูกบิดประตูเปิดออกอย่างช้าๆ พอประตูเปิดออกกว้าง ภาพที่เราเห็นตรงหน้าก็คือผู้หญิงหน้าตาสวยมากคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านนอก แต่สีหน้าของเธอนั้นดูบึ้งตึง เหมือนไม่พอใจพวกเรา พ่อค่อยๆลดปืนลง ยืนนิ่งเหมือนต้องมนต์สะกดอยู่ตรงนั้น ด้วยความแปลกใจและตกใจ สักครู่ พ่อก็ถอยหลังกลับมา รวมกับพวกเราที่เตียงของแม่ เราทุกคนในที่นั้นเห็นเจ้าของร่างอย่างเต็มตา และทุกคนก็ต้องตกใจ เพราะคิดว่า ผู้หญิงคนนั้น ก็คือคนที่อยู่ในภาพถ่ายที่ยืนอยู่ห้องกลางนั่นเอง แน่นอนว่าผู้หญิงคนนั้น ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาแน่ เพราะร่างที่ยืนอยู่หน้าห้อง นั้นมองดูเผินๆเหมือนยืนอยู่ แต่จริงๆแล้วร่างนั้น กำลังลอยอยู่เหนือพื้น และที่ทำเช่นนี้ได้ก็คงไม่ใช่คน สีหน้าเธอ มองมายังพวกเรา เหมือนมีเรื่องโกรธเคืองกันมาก่อน และแล้วร่างนั้น ก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาพวกเรา ที่นั่งกันอยู่ในห้อง พวกเรากอดแม่ไว้แน่น ทุกคน รู้สึกกลัวมากในเวลานั้น แล้วพ่อก็เปิดไฟ ให้ห้องสว่างขึ้น มันเป็นเวลา 2:00 กว่า ทั้งหมด เลยพากันนอนไม่หลับ พ่อกับแม่ก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อดี แต่พวกเราเด็กๆก็หลับไปในเวลาไม่นาน ทั้งๆที่กลัวมาก แต่ก็รู้สึกอุ่นใจ ที่มีทั้งพ่อและแม่อยู่ในห้อง จึงพากันหลับได้อย่างสบายใจ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อไปรายงานตัวที่ทำงานเพื่อทำงานก่อน แล้วในตอนเย็นพ่อก็กลับมาเล่าให้พวกเราฟังว่า ได้สอบถามคนที่ทำงานเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนั้นแล้ว ปรากฏว่าไม่ค่อยมีคนรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่ ส่วนมากเป็นคนใหม่ที่ย้ายมาจากที่อื่น รู้แต่ว่าที่บ้านหลังนี้เคยมีคนย้ายเข้ามาอยู่เหมือนกัน แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน แล้วก็ย้ายออกไป โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และต่อมาบ้านหลังนั้น ก็ไม่มีใครเข้าไปอยู่อีกเลย จนกระทั่งมาถึงครอบครัวของเรา แล้วก็พอจะรู้ประวัติของบ้านมาบ้างว่า บ้านหลังนี้ มีเจ้านายคนเก่า ได้ออกแบบสร้างไว้เมื่อ20 กว่าปีก่อน แล้วก็อยู่ที่บ้านหลังนี้จนกระทั่งเกษียณ แล้วก็มีคนอื่นย้ายสับเปลี่ยนเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงครอบครัวของเรา พ่อของข้าพเจ้าเลยสันนิษฐานว่า ภาพถ่ายที่อยู่ในห้องกลางนั้น คงเป็นของเจ้าของบ้านที่ออกแบบสร้างบ้านหลังนี้ไว้นั่นเอง และคงจะไม่ต้องการให้ใครเข้ามารบกวนเขา เลยปรากฏตัวออกมาให้เห็น จะได้กลัวและย้ายออกไป คนที่อยู่มาก่อนอาจจะเคยเจอ เหมือนที่พวกเราเจอมาก็ได้ ก่อนนอนคืนนั้น พ่อก็ได้จุดธูปเพื่อขออนุญาตเจ้าของเดิม เพื่อไม่ให้เขามารบกวนอีก ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ในที่สุดพ่อกับแม่ จึงตัดสินใจหาบ้านใหม่ แล้วย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเพื่อความสบายใจของทุกคนในครอบครัว ทั้งๆที่บ้านนั้นก็น่าอยู่มาก พ่อบอกว่าเจ้าของ คงไม่อยากให้ใครมาอยู่รบกวนความสงบของพวกเขา และเรา ก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมาที่แท้จริงของพวกเขา จะทำให้เราลำบากในการอยู่ต่อไป และไม่สามารถรู้ได้ว่า เราจะไม่ไปทำอะไรให้เจ้าของเดิมไม่พอใจอีกหรือเปล่า และตั้งแต่ย้ายออกจากบ้านหลังนั้น และก็ไม่เห็นมีใครย้ายเข้าไปอยู่อีกเลย จนกระทั่งพ่อของผม ย้ายไปรับตำแหน่งที่อื่น จึงไม่รู้อีกเลยว่าบ้านหลังนั้น จะเป็นอย่างไร และคนที่มาอยู่ใหม่ จะพบกับเหตุการณ์เหมือนที่ผมและครอบครัวผมเจอหรือเปล่า เรื่องราวที่เล่ามาเป็นเหตุการณ์จริงที่พวกเราและครอบครัวได้พบ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่นั้น ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน แล้วแต่จะพิจารณา สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ